ตัวกระจกมองข้างนะครับ จะมีฟังก์ชันออโต้พับอัตโนมัตินะ ในระหว่างที่เราล็อกรถ กระจกมองข้างจะพับเข้าไปเลย นะครับ คลายล็อกกระจกมองข้างก็จะกางออกมาเลยทั้งสองข้างนะครับ อัตโนมัติเลย ตัวนี้มากับรถนะครับ ตรงส่วนตรงนี้จะไม่มีที่กดพับกระจกนะครับตรงนี้ก็จะไม่มีที่กดพับกระจก เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนชุดนี้ใหม่นะครับ ให้ตรงนี้เป็นที่พับกระจก แล้วก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีดำเงานะครับ ตัวสวิตช์นี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เพจตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงาแล้ว สวิตช์ก็จะมีที่กดพับตรงนี้เพิ่มเข้ามาเห็นไหมฮะ จะมีที่กดพับกระจกกางกระจกนะ ก็จะเพิ่มเข้ามาในส่วนตรงนี้ ตัวนี้ก็ใส่แทนเข้าไปจากของเดิมเลย เอาตัวนี้เข้าไป เอาของเดิมออกนะครับ กระจกหน้าต่างตัวนี้นะ เราก็จะมีเปลี่ยนให้ใหม่ด้วย เป็นดำเงานะ เปลี่ยนเป็นแบบนี้ ของเดิมมากับรถจะเป็นดำด้านแบบนี้นะครับก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เป็นดำเงาแบบนี้เลย มีชิ้นแบบนี้เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคัน4ชิ้นเลยนะครับ สวิตช์กดกระจกประตูหลังนะครับ ซ้ายขวาก็จะมีเปลี่ยนให้ใหม่เป็นดำเงาแบบนี้ข้างเลยนะครับ มากับรถจะเป็นดำด้านแบบนี้นะ ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เป็นดำเงาแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่ก็ใส่แทนของเดิมเข้าไปเลย ใส่เข้าไปตรงนี้เลย ใส่เสร็จก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ของเดิมมากับรถนะ ตัวนี้ถอดเก็บ อันนี้จะเป็นตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปแทนนะครับ ตัวนี้กระจกมองข้างเราก็จะเอาออกนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปเลย กระจกมองข้างตัวนี้เราก็จะเอาออกนะครับ เอาออกแล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่เข้าไปเลยกระจกตัวนี้ก็จะถอดเก็บเลยไม่ได้ใช้แล้วนะครับ กระจกตัวใหม่ที่เราใส่เข้าไปตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะพับด้วยไฟฟ้าปรับองศาด้วยไฟฟ้านะ ตัวนี้ก็จะใส่เข้าไปแทนตัวเดิมเลย ลูกค้ากดรีโมทล็อกรถ กล่องตัวนี้ก็จะทำหน้าที่พับกระจกอัตโนมัติให้ ในระหว่างที่เราล็อกรถกระจกจะพับเลย กดรีโมทคลายล็อกกระจกก็จะกางออกเลย กล่องตัวนี้ก็ติดตั้งโดยการเสียบปลั๊กนะ เสียบปลั๊ก Y socket 100% เลย ก็คือจับเสียบเข้าไปแบบนี้เลย ไม่ต้องตัดไม่ต้องแปลงสายไฟรถนะครับ เราก็จะใส่เข้าไปแบบนี้เลย หลังจากติดตั้งกล่องตัวนี้เข้าไปเสร็จนะครับ กระจกมองข้าง กดรีโมทล็อกรถ กระจกก็จะพับเข้ามาเลย กดรีโมทคลายล็อกรถ กระจกมองข้างก็จะกางออกเลย